เรื่องนี้มีหลักฐานน่าสนใจซึ่งเป็นข้อมูลโทรเลขลับของสถานทูตสหรัฐอเมริกาอยู่ในเว็บวิกิลีกครับที่ระบุชัดนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงไม่ได้มีส่วนร่วมหรือแทรกแซงอะไรเลยเป็นการกระทำกันเองของคณะรัฐประหาร
การยึดอำนาจแล้วประมุขต้องทำหน้าที่ นะครับต่อไปยังคงให้ประมุขทำหน้าที่ต่อไปเป็นอำนาจของใคร เป็นอำนาจของคณะรัฐประหารนะครับที่เขาเรียกว่าผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ นะครับ ก็เรียกว่า ผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์คือผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐนะครับคือคณะรัฐประหารนั่นเองต้องทำความเข้าใจอธิบายนะคนที่ไม่เข้าใจนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไปเชื่อข่าวลือไม่ได้สิ่งเหล่านี้คือความจริงนะฮะต้องบอกลูกหลานคนที่ไม่เข้าใจและสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็นำเรื่องราวฮะของเพจลือมาอีกรอบหนึ่งฮะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดีที่เขานำเสนอนะผมขออนุญาตนำเสนอให้กับหุ้นส่วนได้ทราบ นะครับเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะครับใน Twitter ในโซเชียลมีเดียว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9เนี่ย นะครับหนุนการรัฐประหารเนี่ยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเขานำเสนออย่างไรผมจะวิเคราะห์แล้วก็มาสังเคราะห์ให้ทราบ
ยังมีคนเชื่อเรื่องในหลวงเซ็นรับรองรัฐประหารกันอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
มีทำไมจะไม่มีจริงๆเรื่องนี้เราพูดกันไปหลายรอบแล้วนะครับหลักฐานก็มีเยอะแยะมากมายหลายคนเขาก็ move on กันไปหมดแล้วก็ยังมีบางคนที่ยังตกล่องกันอยู่กับเรื่องพวกนี้
ซึ่งเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันจากหนังสือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันว่าในหลวงไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปสนับสนุนการรัฐประหารได้
จริงๆผมบอกก่อนนะครับว่าความเชื่อที่ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสนับสนุนหรือว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารเนี่ยไม่ได้มาจากนักวิชาการฝั่งซ้ายนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่านักวิชาการกลุ่มนี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าในหลวงอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารอยู่แล้ว เพราะว่าบางยุคบางสมัยเนี่ยพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดมาก โดยเฉพาะในช่วงหลังปีพ.ศ. 2500 เนี่ยนะครับอำนาจทั้งหมดเนี่ยก็อยู่กับกลุ่มทหาร
แล้วคิดดูว่ายิ่งช่วงก่อนหน้านั้นน่ะในหลวงท่านทรงศึกษาอยู่ต่างประเทศท่านทรงประทับอยู่ตั้งครึ่งค่อนโลกดูยังไงก็ไม่ make sense ที่ท่านจะมาอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
แล้วความเชื่อบ้งๆแบบนี้มันมาจากไหนครับ
พูดกันตรงๆเลยนะครับความเชื่อนี้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคที่มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหลังการรัฐประหารพ.ศ.
2549
ยังไงครับขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
คือความเชื่อที่ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารเนี่ยรู้ไหมครับว่าเป็นหัวข้อปราศัยยอดฮิตของพวกแกนนำเสื้อแดงตอนนั้นเลยนะครับเพื่อใช้โจมตีประธานองคมนตรีในขณะนั้นซึ่งก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ว่าเป็นคนสนับสนุนให้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรสมัยที่2
ผมจำได้ครับที่ตอนนั้นเขาพูดกันว่ามีมือที่มองไม่เห็นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการล้มรัฐบาลทักษิณ
ถูกครับซึ่งเขาก็หมายถึงพลเอกเปรมนี่แหละครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยไปไปมามาก็ถูกโยงกลายเป็นในหลวงรัชกาลที่9ไปได้ทั้งที่เจตนาของแกนนำม็อบเขาไม่ได้หมายความแบบนั้นเลย
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบรรดากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยมีพวกที่ต้องการล้มเจ้าล้มล้างระบอบการปกครองให้เป็นสาธารณรัฐแอบแฝงอยู่ในหมู่แกนนำด้วยอย่างเช่นกลุ่มแดงสยามของนายสุรชัยแซ่ด่านหรือว่ากลุ่มแกนนำระดับล่างอย่างดาตอร์ปิโด
แกนนำพวกนี้แหละครับที่เป็นคนเริ่มต้นความเชื่อที่ว่าในหลวงรัชกาลที่9ทรงอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
โอ้โหแล้วพอมารวมกับนักจัดรายการวิทยุคนเสื้อแดงซึ่งบางคนเนี่ยเป็นแนวร่วมล้มเจ้ากับเขาด้วยก็ยิ่งทำให้ความเชื่อนี้เผยแพร่ไปในวงกว้างใหญ่เลยครับจนกระทั่งได้แพร่เข้าไปในกลุ่มม็อบเยาวชนเมื่อปีก่อนๆนี่ไงครับ
แล้วพอความเชื่อนี้ถูกโพสต์ลงใน Facebook โพสต์ลงใน Twitter คราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับคุณรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยเขาเรียนประวัติศาสตร์กันทาง Twitter นะครับ
ก็ดีนะครับดูมีความรู้
แต่ผมว่ามาดูข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันดีกว่าครับการพูดว่าการรัฐประหารในไทยทั้ง13ครั้งเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ทรงสนับสนุนทุกครั้งแค่พูดแบบนี้ก็มั่วแล้วครับ
เราคงไม่ต้องพูดถึงรัฐประหาร2ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2476 นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ทรงมีพระพรรษาแค่6ขวบเท่านั้นเอาอะไรมา make sense ครับถ้าจะบอกว่าพระองค์สนับสนุนการรัฐประหาร
แล้วถ้ามาดูการรัฐประหารช่วงต้นหลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์แล้วนะครับ โดยนับแต่การรัฐประหารปี 2490 มาถึงปี พ.ศ. 2494 ช่วง 5 ปีนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงไม่ได้ประทับอยู่ในประเทศไทยเลยนะครับ การรัฐประหารช่วงนั้นเนี่ยเป็นการชิงอำนาจกันเองของทั้งทหารและก็นักการเมืองฝ่ายคณะราษฎรแทบทั้งนั้น แถมพอพระองค์กลับมาประเทศไทยในปี พ.ศ. 2494 คณะรัฐประหารยังบีบบังคับให้พระองค์ลงนามในรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหารครั้งนั้นด้วย เรื่องนี้มียืนยันอยู่ในเอกสาร CIA นะครับ ซึ่งทางทีมงานรือเนี่ยก็เคยเขียนบทความเรื่องนี้ไปแล้ว
ทีนี้มันมีบางคนบอกว่าเขาไม่ได้พูดถึงการรัฐประหารทั้ง 13 ครั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาสนับสนุนการรัฐประหารจริงๆเนี่ยช่วงหลังปีพ.ศ. 2500 พูดง่ายๆก็คือในหลวงสนับสนุนจอมพลสฤษดิ์ให้ทำการรัฐประหารจอมพลป.เพราะในหลวงทรงขัดกับจอมพลป.จึงทรงเซ็นประกาศรับรองการแต่งตั้งจอมพลสฤษดิ์ในครั้งนั้นครับ
จริงๆการรัฐประหารครั้งนั้นน่ะไม่เกี่ยวกับในหลวงอยู่แล้วนะครับ คุณลองดูนะครับว่าหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเนี่ยเขาลงข่าวกันคลึกโครมนะครับว่าประชาชนทั้งประเทศเขาไม่เอารัฐบาลจอมพลป.แล้วไหนจะเรื่องการบริหารประเทศที่ตกต่ำแล้วก็เรื่องโกงการเลือกตั้งตอนต้นปี 2500 อีกนักศึกษาประชาชนตอนนั้นเนี่ยออกมาประท้วงกันเป็นหมื่นๆคน หลายคนโกรธแค้นมากจนกระทั่งจะจับพลตำรวจเอกเผ่าศรีอานนท์ซึ่งเป็นมือขวาของจอมพลป.ไปแขวนคอเลยนะครับ แต่จอมพลป.ก็ไม่ยอม แถมจะเข้าจับกุมจอมพลสฤษดิ์อีก ทีนี้จอมพลสฤษดิ์ก็เลยต้องชิงรัฐประหารซะก่อน ซึ่งการรัฐประหารครั้งนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่มีผลอย่างสมบูรณ์นะครับ หรือว่าในภาษากฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่า de facto เพราะถ้าไม่ทำตอนนั้นเนี่ยสุดท้ายไม่พ้นนองเลือดครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับหลังรัฐประหารเนี่ยประชาชนเขาโอเคเลยนะครับเรียกได้ว่ามันจบไปตั้งแต่แรกแล้วครับการที่ในหลวงตั้งจอมพลสฤษดิ์เป็นผู้รักษาพระนครเนี่ยเป็นพระราชอำนาจตามประเพณีการปกครองเพราะว่าถ้าไม่ตั้งเนี่ยก็เท่ากับว่าจะเกิดสุญญากาศทางการปกครองครับ
ในช่วงปีพ.ศ. 2500 ถึง 2514 เรียกได้ว่าเป็นยุคของสฤษดิ์ถนอมประภาสเลยนะครับนายทหารกลุ่มนี้เนี่ยสืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารในปีพ.ศ. 2490 มีทั้งอำนาจ มีทั้งอิทธิพลในมือมากมาย ที่สำคัญคือกองทัพเป็นของพวกเขาหมด จริงๆจะเรียกได้เลยนะครับว่าการรัฐประหารตั้งแต่พ.ศ. 2501 ถึง 2514 เป็นเรื่องของทหารผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญทั้งนั้นครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เท่าเทียมกับคณะทหารกลุ่มนี้เลยนะครับจะทรงคัดค้านอะไรก็ไม่ได้ทรงต้องยอมทำตามหมดเพราะว่าถ้าไม่ทำตามก็อาจจะเจอแจ็คพอตได้เหมือนในประเทศแถบยุโรปหลังสงครามโลกไงครับ
เรื่องนี้เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เพราะว่าในหนังสือกว่าจะครองอำนาจนำที่เขียนโดยอาสาคำพา ซึ่งตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน หนังสือเล่มนี้ยืนยันชัดนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงคัดค้านอะไรไม่ได้เลยในเวลานั้น หลายคนที่ซื้อหนังสือมานอนกอดแต่ไม่ยอมอ่าน แล้วมัวไปรอสรุปจาก Twitter เนี่ยอาจจะไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ
แล้วถ้าจะเถียงพวกเราเนี่ยต้องไปเถียงคุณอาสาคำพาหรือว่าไปเถียงสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเอาเองนะครับ
แล้วคุณไปมือเปล่าไม่ได้นะครับ คุณเอาหนังสือเข้าไปสู้กับเขานะครับ
นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมนักวิชาการและก็ปัญญาชนฝั่งซ้ายเกือบทุกคนถึงไม่ได้สนใจกับความเชื่อที่ว่าในหลวงทรงสนับสนุนการรัฐประหารเพราะว่าแม้แต่หนังสือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันซึ่งมักจะมีทัศนคติไปในทางลบกับสถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็มองว่าในช่วงเวลาที่รัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์ในปีพ.ศ. 2489 จนถึงปีพ.ศ. 2520 ต้นๆเนี่ยพระองค์ไม่ได้มีพระราชอำนาจนำแต่อย่างใด
กรณีชัดๆเลยก็คือหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ตอนที่นายกรัฐมนตรีคือนายธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่าเป็นผู้ที่มีความสนิทสนมกับในวังเป็นอย่างมาก โดนคณะรัฐประหารของพลเรือเอกสงัดชลออยู่โค่นลงในปีพ.ศ. 2520 ในหนังสือกว่าจะครองอำนาจนำระบุตรงนี้ไว้ชัดเลยนะครับว่าการกระทำของคณะรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยทำให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงไม่พอพระทัยเป็นอย่างมากแล้วถ้าในหลวงท่านทรงรู้สึกแบบนั้นจะพูดได้ยังไงล่ะครับว่าท่านทรงสนับสนุนการรัฐประหารอันนี้เป็น common sense เลยนะครับ
ทีนี้พอมาถึงการรัฐประหารครั้งที่ 12 ในวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโดนโจมตีมากที่สุดว่าสถาบันเนี่ยลงมาเล่นการเมืองเพราะว่าไม่ชอบทักษิณ
แต่ว่าเรื่องนี้มีหลักฐานน่าสนใจซึ่งเป็นข้อมูลโทรเลขลับของสถานทูตสหรัฐอเมริกาอยู่ในเว็บวิกิลีกครับที่ระบุชัดนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงไม่ได้มีส่วนร่วมหรือแทรกแซงอะไรเลยเป็นการกระทำกันเองของคณะรัฐประหาร
เอาจริงๆเรื่องนี้นะครับแม้แต่คุณทักษิณก็ยังเคยพูดครับว่าในหลวงเนี่ยไม่เกี่ยวเป็นความขัดแย้งของเขาเองกับ Palace Circle เท่านั้นครับ
เรื่องข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์อ้างอิงไว้ใน description นะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับ
อย่างนี้เราก็มีข้อมูลมากกว่า Twitter แล้วดิครับ
<laughs> คุณก็พูดเกินไป
แล้วพอมาถึงรัฐประหารครั้งล่าสุดของไทยนะครับเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 โดยคสช.เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเพราะว่าในเวลานั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรักษาพระองค์
ตอนนั้นพลานามัยของพระองค์ท่านก็อิดโรยมากแล้วนะครับยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่พระองค์ท่านจะเข้ามามีบทบาทอะไรในทางการเมืองมีแต่คนจิตอกุศลเท่านั้นแหละครับที่จะคิดอะไรแบบนี้ได้
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลจากเอกสารชั้นต้นแล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ make sense นะครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วความเชื่อที่ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสนับสนุนการรัฐประหารเนี่ยเป็นแค่คำกล่าวหาลอยๆของกลุ่มแกนนำไม่เอาเจ้าเท่านั้นเองครับ
แล้วประเด็นนี้แม้แต่นักวิชาการฝั่งซ้ายเขาก็ไม่เอามาเป็นสาระนะครับแต่ว่าพวกที่เอามาเป็นสาระเอามาเป็นความเชื่อชนิดที่ว่าเป็นตุเป็นตะเนี่ยกลับเป็นพวกแกนนำม็อบระดับล่างบางคนที่เราพูดไปแล้วนี่แหละครับถามจริงๆเหอะว่ายังจะเชื่อคนพวกนี้อยู่อีกเหรอ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเขาก็มาอธิบายให้ฟังนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย นะครับเรื่องการที่มีข่าวลือมีความเชื่ออ้างโน่นอ้างนี่ นะครับซึ่งเริ่มต้นจากการโจมตีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง เมื่อปี 2552 และปี 2553 นะครับที่มีจตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสเกื้อเวงโตจิลาการ นะครับแล้วก็มีวีระการตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นวีระเมื่อก่อนวีระก็เปลี่ยนเป็นวีระการ นะครับธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยนะเกิดความเชื่อนะสร้างความเชื่อชุดความคิดพูดซ้ำๆว่าพลเอกเปรมเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารเป็นมือที่มองไม่เห็น ต่อมาในยุคม็อบ3นิ้วก็มีการแปลนะเหมือนคนสื่อข้อมูลแปลกล่าวหาไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเกี่ยวข้องการรัฐประหารมีการรับรองการรัฐประหาร เป็นความคิดของกลุ่มพรรคส้มนะครับก็เอามาโกหกซ้ำๆออกมาโกหกเรื่อยๆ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 จนกระทั่งแกนนำเหล่านั้นติดคุกติดตารางโดนมาตรา 112 พอไปสู้บนศาลก็ไม่มีพยานหลักฐานหรือประจักษ์พยานอื่นใด ยืนยันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและกษัตริย์พระองค์ใดก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารนะครับนี่คือสิ่งที่เขานำมาเสนอและอธิบายให้ทราบ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะถ้าคุณเข้าใจคำว่ารัฐาธิปัตย์รัฐาธิปัตย์คือผู้ยึดครองอำนาจสูงสุด นะครับเมื่อใดก็ตามนะครับเมื่อมีการยึดอำนาจขึ้นมาการรัฐประหารผู้ถือครองอำนาจสูงสุดคือคณะรัฐประหาร นะครับในปี 2549 นะครับขณะที่มีการยึดอำนาจตอนนั้นทักษิณก็ยอมรับเป็นความขัดแย้งระหว่างเขากับทหารไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือเรื่องจริง นะครับตอนนั้นพระองค์ก็ยังคงทรงพระประชวร นะครับอยู่โรงพยาบาลศิริราชในปี 2557 นะครับก็เช่นกันนะพระองค์ทรงพระประชวรอยู่เป็นการดำเนินการของฝ่ายทหารถ้าย้อนหลัง 2475 เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบันการรัฐประหารเกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองการแย่งชิงอำนาจจึงเกิดขึ้น นะครับการแย่งชิงอำนาจก็มีระหว่างนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองโดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบกและเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผบ.เหล่าทัพในทุกครั้งไป ก็จะเกิดการรัฐประหาร เกิดขึ้นนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับส่วนสาเหตุที่ถูกรัฐประหารคณะรัฐประหารก็จะกล่าวหากลุ่มคณะรัฐบาลว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและทุจริตคอร์รัปชัน นะครับจะเป็นบริบทนะครับทุกครั้ง2ประเด็นจะเป็น2ประเด็นหลักนะครับที่ใช้ในการยึดอำนาจแต่ก่อนหน้านั้นก่อนปี 2549 การยึดอำนาจโดยส่วนใหญ่ เกิดจากคณะราษฎรยึดอำนาจกันเองฮะหลังจากที่ยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์คือรัชกาลที่ 7 เป็นต้นมาคณะราษฎรก็ยึดกันเองนะครับส่วนที่มีการกล่าวหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เป็นข่าวลือเป็นความเชื่อนะครับที่ไม่มีพยักพยานอื่นใดนะครับโดยเริ่มต้นจากคนเสื้อแดงนะครับที่กล่าวหาพลเอกเปรมต่อมาก็มากล่าวหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเซ็นรับรองทั้งที่พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยมีการเซ็นรับรองเลย นะครับทุกครั้งแต่เป็นภารกิจของพระองค์ท่านในการจะทำการแต่งตั้ง นะครับบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะเป็นประมุขของรัฐเพราะการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลังจาก 24 มิถุนายน 2475 เป็นการปฏิวัตินะครับคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเป็นการรัฐประหารประมุขยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงประมุขนั่นหมายความว่าเมื่อมีการยึดอำนาจแล้วประมุขต้องทำหน้าที่ นะครับต่อไปยังคงให้ประมุขทำหน้าที่ต่อไปเป็นอำนาจของใคร เป็นอำนาจของคณะรัฐประหารนะครับที่เขาเรียกว่าผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ นะครับ ก็เรียกว่า ผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์คือผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐนะครับคือคณะรัฐประหารนั่นเองต้องทำความเข้าใจอธิบายนะคนที่ไม่เข้าใจนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไปเชื่อข่าวลือไม่ได้สิ่งเหล่านี้คือความจริงนะฮะต้องบอกลูกหลานคนที่ไม่เข้าใจและสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน